ศึกษานิเทศ เทศบาลเมืองวารินชำราบของเราท่านสนเป้เนี่ย ก็สรุปออกมาอันนี้จริงนะครับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับเราก็จะมี กระบวนการขั้นตอนต่างๆในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เด็กมีสมรรถนะ ที่จำเป็นตามหลักสูตรยกตัวอย่าง ที่คุณครูเรานำไปใช้เนี่ย เช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างกระบวนการสอนครูไอครูแพรว
ค่ะสำหรับเรื่องไฟฟ้านะคะก็จะใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี ค่ะ โดยขั้นตอนแรกก็จะนำเข้าสู่บทเรียนด้วยสถานการณ์สมมุติก่อน อย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานฝนตกหนักมากเลยบ้านครูไฟดับ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำยังไง นักเรียนก็จะแสดงความคิดเห็นออกมา ทีนี้คุณครูก็จะเอาคำตอบอะค่ะไป เอ่อ เปิดประเด็นต่อว่าสมมุตินักเรียนบอกว่าต้องเปิดไฟฉายเพื่อให้เห็นแสงสว่าง การที่เราจะมองเห็นแสงสว่างหรือหลอดไฟจะสว่างได้เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
การสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องบูรณาการความฉลาดรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะครับเข้ากับ การประเมินผลของพิซซ่า นะครับซึ่งสมรรถนะของพิซซ่าก็จะมีด้าน สมรรถนะด้านการอ่าน นะครับด้านคณิตศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์ซึ่งในแต่ละปีเนี่ย เขาจะมีการประเมินเด็กที่อายุสิบห้าปีคือม สาม นะครับของกรมเรา นะครับของกรมเราก็ มีการสอบมีการประเมิน นะครับแต่นี้ถ้าทำให้เด็กมีความฉลาดรู้ตรงนี้เนี่ย นะครับเราต้องฝึกเด็กตั้งแต่ระดับประถม คุณครูคุณครูที่ดูแลเรื่องนี้เรื่องพิซซ่าเนี่ย อยากให้อธิบายเรื่องฟังหน่อยเวลาเราบูรณาการ
เพราะว่าทางฝ่ายนู้นฝ่ายประถมมัธยมทางนี้ก็จะเป็นการสอนพิซซ่าประถมเพื่อเป็นการต่อยอดให้เด็กนั้นได้ได้มี สมรรถนะทางด้านการเรียนรู้วิทยาศาสตร์บูรณาการพิซซ่าซึ่งส่งต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น
เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอเนาะ ที่ที่เขาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้น การกระบวนการสืบเสาะเราเอาไปประยุกต์นะครับเข้ากับ เนื้อหาของเรา โอเคเนาะ
คือต้องเป็นเรียกว่าเป็น step มี step ของการสร้างเป็น ข้อมูลนะคะ ซึ่งในขั้นนี้เราก็จะเริ่มมาดูความเป็น active learning เข้ามา
นะครับ
ก็
ในการวัดประเมินผล ผู้เรียนเนี่ยนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการวัดเนี่ยอย่างเช่น ใบงาน ใบความรู้ แบบประเมินต่างๆเนี่ย นะครับ อยากให้คุณครูได้ร่วมมือกันทำ หรือออกแบบร่วมกันนะครับรายวิชาที่ที่สอนด้วยกัน นะครับ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกันแล้วนะครับ จะมีการ ออกตารางนิเทศนะครับโดยเริ่มจากชั้นประถมต้นประถมปลายและก็ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ เดี๋ยวทางงานนิเทศจะส่ง ตารางนะครับนิเทศ ลงในทางไลน์นะครับโดยจะเริ่มจาก หัวหน้าทางกลุ่มวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับแล้วก็คุณครูท่านต่อๆไป
อ่ะหนูทำต่อไปเลยค่ะลูก ตอนนี้ทีนี้อยู่ขั้นตอนของการทำก้อนเมฆนะคะ การไล่สีก้อนเมฆเดี๋ยวก็ในช่วงของการลากเส้น ห้ามให้เส้นขาด ทำไมถึงห้ามให้เส้นขาด เพราะเวลาเทสีแล้วมันจะ มันจะรั่วนั่นเอง
มาเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรามีการเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมที่ เป็นแบบ forever ครับไปที่ ที่ไหนครับ ถามและรอนะครับ โอเคตบมือเพื่อนหน่อยครับ อ่าโอเคครับห้อง
รายละเอียดครบถ้วนไหม หลังจากสอบเสร็จก็ไปวาดภาพใส่ในสมุด เราจับที่ฐานมือหนึ่งแล้วก็จับที่ปุ่มปรับภาพได้นะครับ อีกมือหนึ่งสามารถหมุนปรับภาพเข้าออกได้
อ่าโอเค กลุ่มด้านหลังนะคะอ่ะงั้นหยิบตะกร้าอุปกรณ์ออกมาที่หน้าชั้นเรียนได้เลยนี่กลุ่มที่ กลุ่มที่หนึ่งอ่ะอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่ากลุ่มเราทำการทดลองยังไงที่ทำเอาลง อ่ะตรวจสอบสายไฟหน่อยซิมีตรงไหนหลวมหรือเปล่าโอเค